ก็ พวกเราในนามของ ครูจิตอาสานะครับ แล้วก็ศิษย์เก่าวันนี้มาสองท่านเนาะศิษย์เก่า แล้วก็ศิษย์ที่เพิ่งเป็นศิษย์เก่าเนาะหมู่6อสม หมู่6นาคันทุงที่ จะรำตอบแทนคุณครู เพราะพวกเราไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำว่า นางรำใช้ความรู้ความสามารถที่เรามี โอเคครับ รำขอบคุณเนาะ รำขอบคุณคุณครูที่ คุณครูเขาไม่รู้อันนี้ผมปิดเป็นความลับผมก็ไม่ได้แจ้งอะไรใครทั้งนั้นจริงๆอยากเชิญครูแอลมาด้วยเห็นแกออกไปทำธุระข้างนอกเนาะ ก็เป็นความลับกันเพิ่งได้โทรคุยกัน
ป้านี่มานี่นะ
แล้วไม่ใช่แค่ส่ง คุณครูแสงเนาะส่งคุณครูนัทด้วย
อย่างนี้มันจะได้เห็น ป้าเฉวียนเข้าไปนี่
ได้ออกสื่อนะออกสื่อศิริรัตน์ด้วยแล้วก็ผมด้วยผมจะลง TikTok ลง YouTube ไป ออกครับออก เก็บไว้เป็นความทรงจำห้องเรียนเราไม่มีแล้วเนาะรำในห้องเรียนนี่แหละ อุ้ยซึ้งร้องไห้เองเป็นพิธีกรร้องไห้เอง
อย่างนี้จะสวย
นั่นสิผมก็ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รักไม่เป็น
ไม่เป็นเนาะ
ไปแล้ว ต้องกอกลับหน่อย กอกลับก่อน ต้องกอกลับก่อน ขึ้นก่อน
ขยับมา
เสียงอีก
ขยับมาเลยไม่ทำไมขยับมาอย่างนี้มันจะได้เห็นทุกคน โอเค
เปิดเสียงให้หน่อย นี่คุณครูมันสุดเนี่ย อันนี้สุดท้ายนี่
<laughs>
พิชัยนั้นมีหัวใจรักในน้องพี่อำเภอเมืองต่างสามัคคีสัจจะวจีสีเมืองลับแล
ไหนแต่ไรที่อำเภอเราจะเอื้ออาทรไม่เคยผันแปร พิชัยคนจริงแน่แท้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยน้ำใจ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยน้ำใจ
เหล็กน้ำพีที่ทองแสนขันได้คิดเงินล้านของปันเขาดีเพื่อเศรษฐกิจเป็นศักดิ์และสีมั่นคงอยู่ที่อำเภอท่าปลา
น้ำป่าสักใหญ่อุทยานปากท่าเมืองงามท่ามกลางพนาบ้านโคกสุดแดนสยามประตูเยี่ยมยามสู่หลวงพระบางเยี่ยมยามสู่หลวงพระบาง เชิญมารำประสานสัมพันธ์เมืองอุตรดิตถ์รวมใจน้องถิ่นมาร่วมกันคิดร่วมพัฒนามาร่วมกันคิดร่วมพัฒนา ลูกหลานพระยาพิชัยนั้นมีหัวใจรักในน้องพี่อำเภอเมืองต่างสามัคคีสัจจะวจีสีเมืองลับแล
ไหนแต่ไรที่อำเภอเราจะเอื้ออาทรไม่เคยผันแปร พิชัยคนจริงแน่แท้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยน้ำใจ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยน้ำใจ
เหล็กน้ำพีที่ทองแสนขันได้คิดเงินล้านของปันเขาดีเพื่อเศรษฐกิจเป็นศักดิ์และสีมั่นคงอยู่ที่อำเภอท่าปลา
น้ำป่าสักใหญ่อุทยานปากท่าเมืองงามท่ามกลางพนาบ้านโคกสุดแดนสยามประตูเยี่ยมยามสู่หลวงพระบางเยี่ยมยามสู่หลวงพระบาง
ค่ะขอบคุณนะครับ
ต้องการสองเพลงหรือเพลงเดียวคะลูก